ฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายภาคประชาชนด้วยนะครับที่ต้องการให้มีการบริหารจัดการเรื่องความมั่นคงในเชิงรุก แล้วก็เป็นระบบและประชาชนมีส่วนร่วมมาตั้งแต่แรกใช้เวลาหลายปีร่างนะครับมาสำเร็จเอาตอนสมัยรัฐบาลพลเอกสรยุทธ์นะครับในกฎหมายฉบับนี้ก็มีระบุไว้ชัดเจนเป็นมาตราหนึ่งนะครับว่าภาคประชาชนจำเป็นที่จะต้องมีส่วนร่วมโดยเป็นคณะที่ปรึกษา ให้กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในซึ่งจะเป็นกองอำนวยการที่มีพลเรือนเป็นผู้กำกับมีนายกรัฐมนตรีมีคณะกรรมการ20กว่าท่านส่วนใหญ่ก็เป็นพลเรือนเป็นรัฐมนตรีเป็นปลัดเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงนะครับ หลักการง่ายๆก็คือว่า หลังจากโลกเปลี่ยนไปมากหลังในยุคสมัยใหม่ การเคลื่อนไหวคุกคามความมั่นคงในแง่การก่อการร้ายอาชญากรรมข้ามชาติการจลาจลและอื่นๆเนี่ย มันเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วและรุนแรง แม้แต่ประเทศที่มีระบบที่ดีๆอย่างเช่นฝรั่งเศสที่เราเห็นก็เกิดจลาจลได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเชิงรุกก็คือว่าจะต้องมีกลไกที่จะป้องกันไม่ให้เกิดจลาจล ถ้าเกิดแล้วเนี่ยมันก็ต้องประกาศพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินใช้อำนาจพิเศษซึ่งจะกระทบกระเทือนมากต่อการท่องเที่ยวต่อการลงทุนพอสมควรและกระทบกระเทือนต่อสิทธิขั้นพื้นฐาน หรือไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยในบางกรณีที่มันเกินเลยไปก่อนนั้นก็ต้องประกาศกฎอัยการศึกเลย นะครับก็เป็นพื้นที่ศึกสงครามไปเลยนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็ถือว่ารุนแรง ในโลกสมัยใหม่เนี่ยก่อนที่จะรุนแรงขนาดนั้นก็จะจำเป็นต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือสมัยใหม่ เข้าไปบริหารจัดการเชิงรุกคือพูดง่ายๆว่าระหว่างที่เขากำลังประกอบระเบิด ระหว่างที่เขากำลังวางแผนที่จะโค่นล้มคนนั้นทำร้ายคนนี้ปลุกระดมให้ไปจับตัวคนนู้นอย่างที่เราเห็นกันในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาในเมืองไทยเนี่ย นะครับในอดีตเนี่ยถ้าไม่มีการกระทำความผิดเนี่ย ก็ไม่เข้าข่ายจับไม่ได้สกัดกั้นไม่ได้ ก็ต้องรอให้ทำความผิดถึงจะเข้าประมวลกฎหมายวิอาญาอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องรอไปจนกว่าจะมีการระเบิดแล้วค่อยไปเก็บหลักฐานพิสูจน์หลักฐานจับกลุ่มป่านั้นบางทีก็ยากละที่จะลดผลกระทบพรบความมั่นคงเนี่ยให้อำนาจ เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปจับกลุ่มระหว่างที่เขากำลัง เตรียมการระหว่างที่เขากำลังวางแผนระหว่างที่เขากำลังประชุมที่จะก่อความวุ่นวาย นะครับหลายประเทศใช้แล้วได้ผลมาก สิงคโปร์มาเลเซียนะครับสหรัฐอเมริกาอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสมีหมดนะครับออสเตรเลีย คือเขาสามารถที่จะ มีการเฝ้าระวัง แล้วก็มีการร่วมมือกันทำงานของฝ่ายความมั่นคงของตำรวจทหารประชาชนแล้วก็ดูว่ามีแนวโน้มที่จะมีภัยคุกคามแบบนี้หรือไม่ถ้ามีก็ขออำนาจพิเศษ ก็คือให้ครม.อนุมัติ แล้วก็ทำแผนขึ้นมา ที่จะเข้าไปสกัด คือพูดง่ายๆว่าก็มีอำนาจคล้ายๆกับพรกฉุกเฉินแต่ว่าน้อยกว่าเยอะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ทำเนี่ยก็ถูกฟ้องร้องได้ถ้าเกิดทำการไม่เหมาะสมอย่างเช่นมาแอบลักฟังนะครับ ดักฟังเราหรือว่ามาแอบอ่านจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เราโดยที่ไม่มีเหตุผลนะครับเราฟ้องร้องได้อันนี้ก็จะหรือว่าอย่างน้อยๆหรืออย่างเช่นเขาตั้งด่าน นะครับแล้วก็เขาตรวจค้นแล้วก็กระทบกระเทือนต่อสิทธิของเราเราขายของไม่ได้ นะครับเพราะว่าเขาปิดถนนหมด5 วัน 7 วันแล้วเราขายอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ สามารถที่จะเรียกร้องแต่ในพรบนี้ก็มีมาตรการเยียวยาเลย คือมองไปไกลถึงขนาดที่เรียกว่าสมมติถ้าเกิดเราปิดพื้นที่เขาไม่สามารถทำงานได้ก็เยียวยาให้เขาเลย นะครับไม่ต้องรอให้เขาไปฟ้องร้องในอดีตที่ทำไม่ได้ต้องไปฟ้องร้องกันไปฟ้องร้องกันมาหลายสิบปีกว่าจะสิ้นสุดคดีความปวดหัวกันมากเพราะฉะนั้นพรบฉบับใหม่นี้ก็ออกแบบมาแบบนี้ นะครับแต่ยังไม่เคยได้ใช้เพราะว่ามันต้องมี ทำแผนมันต้องอนุมัติโครงสร้างมันต้องโอนกำลังทหารมาเป็นพลเรือนบางส่วนนะครับมันจะต้องขออนุมัติครม.แต่พอเกิดความจำเป็นอย่างเช่นที่จะต้องใช้ในการประชุมนานาชาติอย่างเช่นที่เราจะจัดประชุมกันในเมืองไทยเนี่ยนะครับก็เลยมีความเร่งรัดในการที่จะนำไปใช้
เป็นเพราะตำรวจเรา
อาจารย์เดชอุดมครับ ที่คุณปณิธานบอกว่าที่ไม่ได้เอามาใช้ก่อนหน้านี้ที่พัทยา เป็นเพราะว่าการจัดทำแผนเพราะว่า พระราชบัญญัติฉบับนี้จะต้องมีการจัดการแผนถูกไหมครับ
ถูกครับ
แล้วคณะรัฐมนตรีต้องอนุมัติ
ต้องอนุมัติครับ
แล้วมีหน่วยงานอย่างเช่นสภาความมั่นคงจะต้องเข้ามามีส่วนร่วม
ครับ
และมีหน่วยงานอื่นเข้ามามีส่วนร่วมด้วย
ครับ
ไม่ใช่ฝ่ายทหารหรือ เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการไปเลยแต่มีส่วนอื่นเกี่ยวข้อง
ครับนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็น ผู้อำนวยการกรมน.ต้องสั่งการให้กรมน.เขาเตรียมการ
ครับ
ที่ผมกราบเรียนเมื่อกี้นี้ว่าถ้ามีสถานการณ์นี้มีรายงานข่าวว่าสมควรจะใช้พระราชบัญญัตินี้ ผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในคือนายกรัฐมนตรีก็จะสั่ง
อ๋อ
ให้ทำแผนแต่ว่ารู้ตัวล่วงหน้า
เป็นการทำแผนเพื่อป้องกัน
เพื่อป้องปรามเพื่อป้องกันและป้องปราม
ไม่ให้เกิดเหตุ
ใช่ครับ
แล้วอันนี้ฟังขึ้นไหมครับที่บอกว่ารัฐบาล ยังทำไม่เสร็จก็เลยไม่ได้ใช้ก่อนหน้านี้ที่พัทยา พอมาครั้งนี้ เกิดเหตุก็เลยเร่งกันทำ
ผมคิดว่าอาจจะตกหลุมไปคือว่าจริงๆกฎหมายมีมาตั้งแต่ 2551 แล้ว เพราะตอนที่ขึ้นมาเป็นรัฐบาลเนี่ย สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลต้องทำและหลายๆรัฐบาลทั้ง3รัฐบาลที่ผ่านมานี่ไม่ทำคือว่าไม่ได้ดูกฎหมาย ที่รัฐธรรมนูญฉบับ 2550 เนี่ยบังคับไว้ว่าต้องทำให้เสร็จภายใน 6 เดือน 1 ปีเนี่ยไม่ได้ดูเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเอง มีของดีอยู่ในมือ นะครับอันนี้ต้องตำหนิกันนิดหนึ่งว่าไม่ได้ดูความจริงแล้วเนี่ยสามารถได้เพราะว่าตัวคณะกรรมการนะฮะที่ท่านพลเอกจรัญท่านพูดคณะกรรมการเนี่ยท่านนายกเป็นประธาน
ครับ
นะครับเรียกประชุมเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นปลัดกระทรวงตั้งแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงมากลาโหมลงมาไปรองประธาน ก็เป็น อย่างที่ผมเรียนนะเป็นพลเรือนทั้งนั้นมามีผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารบกทหารอากาศทหารทุกสุดเนี่ยตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นกรรมการอยู่5คนจากทั้งหมดเนี่ยเกือบ20คน
จะเป็นเพราะไม่คาดหมายว่าจะเกิดความรุนแรงอย่างเดือนเมษาหรือว่า
22 คน
คิดว่า
เพิ่งมาเป็นรัฐบาลก็เลยยังไม่ได้ดูกฎหมายอย่างที่ว่า
ถูกต้อง
ผมคิดว่ารัฐบาลมีความมั่นใจ ว่าจะไม่มีคนทำร้ายประเทศถึงขนาดย่อยยับอย่างนี้
สำคัญ
เราสังเกตดูเมื่อพระท่าน รองนายกรัฐมนตรีก็ดีรัฐมนตรีที่ให้สัมภาษณ์
ครับ
มีความมั่นใจมากว่าในการประชุมครั้งนี้ได้เตรียมการอะไรต่างๆไว้เยอะ
เป็นเพราะว่ามั่นใจตำรวจหรือเปล่า
อาจจะส่วนหนึ่ง เพราะว่าเท่าที่ฟังถ้อยแถลงก็คือเตรียมกำลังตำรวจไว้ต้อง 6,000 7,000 คน
ครับ
นะครับก็ แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์วันที่ 7 เมษาเขาเนี่ย ผมในฐานะประชาชนเนี่ยผมก็ตกใจ
ครับ
ว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับนายกรัฐมนตรีผู้นำฝ่ายบริหาร
ติดไฟแดง
ติดไฟแดง ถูกทุบรถ
ครับ
ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนในแผ่นดินนี้
ในต่างประเทศนั้น การบุกเข้าทำร้ายนายกรัฐมนตรีเนี่ยปกติเขาอาจจะใช้อาวุธถึงกับสังหารเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขายิงทิ้งเลยใช่ไหมครับ
โอ้โหเป็น
ยิงได้เลย
ยิงเลยนะครับ
ยิงได้เลย
เรื่องใหญ่โตฮะเป็นเรื่องใหญ่โตเลยนี่ของเราเนี่ย
อ๋อ
มันเกิดขึ้นอย่างได้ยังไง
ครับ
ผมก็ชักไม่ค่อยแน่ใจจนกระทั่งมาบอกว่าได้เตรียมการอะไรต่างๆผมก็แน่ใจว่า รัฐบาล ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องอย่างนี้
ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะขอพักสักครู่เดี๋ยวจะกลับมาถามว่าการที่ใช้พระราชบัญญัติรักษาความมั่นคงเนี่ย เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งไม่ค่อยวางใจกับตำรวจไทยหรือเปล่า จึงต้องเอาทหารและเอาพลเรือนเข้ามาผสมด้วยอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวพักสักครู่ครับเดี๋ยวจะกลับมาถามท่านทั้งสอง
อ้าปากหน่อยนะครับ
จากความหวังดีสู่ความสบายดี จากห้องทดลองสู่ท้องทุ่ง จากเกมในจอสู่ศีลในใจ จากความคิดสร้างสรรค์สู่การสร้างมูลค่า กว่า 120 โครงการแห่งการเรียนรู้ร่วมกัน จากความรู้ลึกสู่สำนึกเพื่อสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต
อาจารย์เดชอุดมว่ามีส่วนไหมครับที่รัฐบาลหรือว่าประชาชนขณะนี้ไม่วางใจในตำรวจจึงต้องอาจจะต้องใช้พระราชบัญญัติความมั่นคงที่ สนธิกำลังระหว่างตำรวจแล้วก็มีทหารแล้วก็มีพลเรือนเข้ามาร่วมกัน
จากข้อมูลที่ดูทั่วๆไปนะครับ
ครับ
ทั้ง ในเมืองหลวงของเราในกรุงเทพมหานครกับต่างจังหวัดผมคิดว่ามันเป็นข้อเท็จจริงที่มีอยู่มานานพอสมควรแล้ว ว่าเพียงแต่ว่าจะใช้ตำรวจทำในระดับไหนเท่านั้นเองแต่ในปัจจุบันนี้ก็เห็นได้ชัดว่าในระดับรักษาความปลอดภัยระดับชาติเนี่ย บกพร่องอย่างมาก
บกพร่องอย่างมาก
อย่างมาก
เป็นเพราะไม่มีความสามารถหรือว่าเป็นเพราะไม่อยากจะปฏิบัติหน้าที่
ผมคิดว่าเป็นได้ทั้งสองทาง
ครับ
เป็นได้ทั้งสองประเด็นเลยก็คือว่าไม่กล้าหาญที่พอเพียงพอที่จะออกปฏิบัติหน้าที่ความจริงแล้วถือว่าเป็นการละเลยการปฏิบัติหน้าที่โดยชอบ
เป็นได้ทั้งสองประเด็นเลย
นายกรัฐมนตรีถูกทุบถูกทำร้ายในระหว่างที่เดินทางออก